สวัสดีตอนเช้า วันที่18ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ลุกจากที่นอนนะครับ ยังงัวเงียอยู่ เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับก็จะหลับก็ ตี 5แล้วนะครับ เนาะ ก็เลย ยังไม่ได้ลุกจากที่นอนเลยก็ นี่นะครับ เดี๋ยวลุกไปเข้าห้องน้ำก็เดี๋ยวมานอนเดี๋ยวลุกไปเข้าห้องน้ำก็เดี๋ยวมานอน ก็จะนอนเล่นอยู่สักพักนึงแล้วก็เดี๋ยวจะ ออกไป หาอะไรกินเลย ตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะครับ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ จะกินข้าวแล้วก็เดี๋ยว จะไปรับแม่ไปทำบุญนะครับเดี๋ยวกินเติมพลังก่อน เหลือจากเมื่อคืนนี้ยังกินไม่หมดแล้วก็กินต่อนะครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 2:30แล้วนะครับ เพิ่งได้ออกจากห้องคือง่วงนอน ปกติวันหยุดจะไม่ค่อยไปไหนนะครับต้องพักผ่อน ก็ ยังไม่ได้โทรหาแม่เลยเดี๋ยวโทรหาแม่ก่อนนะครับว่าแม่อยู่ไหนแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินแล้วก็ไปรับแม่ไปทำบุญนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาด3-4นะครับเดี๋ยว จะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือติดบัญชีอยู่200เงินสดเราก็เหลือน้อยครับ แล้วตั้งใจว่าแลกสักอาทิตย์หน้า แต่พอดีว่าเราเติมน้ำมันไปหมดแล้ว นะครับแล้วก็กินไปแล้วเมื่อวานนี้ ก็เลยต้องเอาไปขึ้นเงินนะครับ นี่เราอยู่ที่ประจันตคามนะครับ มาติดอยู่ที่ตลาด ไม้กั้นรถไฟกำลังลงนะครับ นานๆจะได้เจอดีใจมากเลย รถไฟรถไฟ <laughs> เด็กน้อยเจอรถไฟนะครับ นานๆจะเจอไม้กั้นรถไฟนะครับดีใจ ก็ มาถึงวัดแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ หาอะไร กินด้วย
เตียงให้ไอเฮียนั่งก็ได้ เทน้ำรับพรลูก
ก็ มาปิดทองที่โบสถ์นะครับ เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ถ่ายเนาะนี่เรามาถ่ายย้อนหลังให้นะครับ ถ้ามาจุดแรกก็ให้มาถ่ายที่นี่ก่อนแล้วมาปิดทองที่นี่กันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีปิดทองนะแล้วก็มี ถวายสังฆทานรดน้ำนะครับ หนึ่งอันนี้นะเราจะไปไหว้บนเขานะครับ ครับเราไหว้เสร็จที่โบสถ์เราก็เดินลงมาดูของนะครับ
นะไม่ว่าจะเป็นการจราจรต่างๆก็ให้สะดวกสบาย
เดี๋ยวเราจะไปขึ้น อีกทางหนึ่งครับ
วันนี้เดินทางเข้ามาแล้วโดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาว เร่งอานิสงส์เตรียมเข้าไว้ เพื่อจะได้เป็นเสบียงบุญไปใช้อย่างบนสวรรค์ในภายภาคหน้า วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับหลวงพ่อ ถวายเสียง ฉันกาแฟสักหน่อยนะก็ขอกราบขอบพระคุณ นี้เลยอาครับถ้าใครเดินทางมาแล้วก็ขอกราบอนุโมทนา นะเข้ามาสู่สถานลานบุญวัดตำหนักแห่งนี้นะครับผู้ใจดีมีบุญเห็นเดินเข้ามาก็ชื่นอกชื่นใจเนาะ ฉลองศรัทธากันเป็นแม่เติมบุญและเดินเข้ามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองฉลองศรัทธา ใครยังไม่ได้ทำบุญ ครับแล้วก็ ในเรื่องของการทำบุญต่างๆนานาอนุโมทนาสาธุ ไม่
ก็ขึ้นเขากันนะครับ
กำหนดสนนราคาแต่อย่างใด
น่าจะ 100 ขั้นมั้งถ้าจำไม่ผิด
นะครับ จะไม่มี นะ อนุโมทนาก็ขอให้เสริมเติมแต่ได้เพิ่มบารมีกันขึ้นไปเรื่อยๆต่อและเติมบุญก่อนที่จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเฉพาะ นะครับหากเดี๋ยวเราคอย อีกสักรอบนะก็ไม่ค่อยจะถวายพระไตรหรือว่าสังฆทานโดยเฉพาะเลยนะเลยนะใครจะถวายสังฆทานเลยเลยนะ ไม่บังคับกฎเกณฑ์ประการใดเป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากกองอำนวยการนะครับที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นสิ่งนี้นะครับบูชาดอกไม้ ว่าไปเจอ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ เดินมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะก็แยกกันมากับแม่นะครับ วันนี้พาแม่กับแม่ชีที่วัด มาทำบุญปิดทองกันนะครับ ก็ ทำบุญต้อนรับปีใหม่แล้วก็ ต้อนรับตรุษจีนด้วยนะครับ ก็วันนี้เขาจะมีปิดทองกันทุกปีนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่ปีนะครับ ก่อน น่าจะทุกเดือนมกราก่อนตรุษจีนนะครับ ก็มากันได้เนาะทุกปีทุกเดือนมกรา วัดตำหนัก ทางไปน้ำตกสาริกานะครับ มากันได้ ครับ ใกล้ถึงแล้ว นี่นะครับ มานมัสการ หลวงพ่อเปิดโลกนะครับ ปกติถ้าเรากลับมาจากเขื่อน เราก็จะสามารถมองเห็นได้เลยแต่ทุกวันนี้ต้นไม้น่าจะบังนะครับ ก็สามารถมา นมัสการกันได้นะครับ ถึงจะไม่ใช่เทศกาลก็ท่านก็เปิดให้มาไหว้ได้นะครับ บันไดน่าจะประมาณ100ขั้นครับ เนี่ยครับ แล้วก็มี ท้าวเวสสุวรรณตรงทางขึ้นนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังโฆ
นี่นะครับ ถ้าขึ้นมาเราก็จะเห็นสันเขื่อนนะครับ
อิมานิ สังฆทานานิ
กับทางกลับมาจากเขื่อนปกติถ้าเรากลับมาทางถนน
ติจีวรานิ
นะครับที่เราเห็นเราก็จะ
ปฏิคันหันตุ
เห็นหลวงพ่อเปิดโลกเลย ครับ แต่ถ้าหน้าไหนต้นไม้มันเยอะเราก็จะมองไม่เห็นท่านนะครับ
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ
แล้วค่อยๆลงมาจับมือ
สุขา
จับมือ
ยะ สาธุ
ตอนกลางคืน มันก็จะมีสวดมนต์นะครับ แต่เราจะไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเรามาปิดทองเฉยๆ บรรยากาศดีมากครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เดี๋ยวเรา ก็จะไป
อิชิตังปัตถิตังตุมหัง
ไหว้พระก่อนนะครับ
ขิปปะเม
เดี๋ยวเราก็จะไป
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
นมัสการมีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรโยสุขีทีฆายุโก เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
จุดแรกคือจุดนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตยังพันเต สังฆทานานิ
ตอนเย็นคือมันสวยมาก แต่เราอาจจะถ่ายได้ไม่สวยนะครับ แต่มันสวยจริงๆครับ สันเขื่อน นะครับ ทีนี้มานมัสการแล้วหลวงพ่อเปิดโลก ขอให้ดวงเปิดการเงินเปิดการงานเปิดโชคลาภเปิดความลับเปิดเปิดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตลูกด้วยเถิดสาธุ พอมองลงไปทางเขื่อนมันสวยมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะต้องมาเห็นด้วยตัวเอง มันสวยจริงๆก็ ใครจะมาได้ มีงานถึงพรุ่งนี้แล้ว19
ครับแล้วก็
ลงข้างล่างกันแล้วนะครับเห็นแม่บอกว่าป้ามาปิดทองเดี๋ยวจะไปดูป้ากันแป๊บนึง มามุมนี้ก็จะเห็นท่านเต็ม บรรยากาศดีมาก จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ที่หางพญานาคนะครับ
เมื่อกี้หนูก็เป็นแบบนี้นะกว่าจะถึงนี่แหละเพราะว่าทางขึ้นป่าแบบนี้ เหนื่อยเหลือเกินกว่าจะขึ้น
วันนี้คนก็ มีเรื่อยๆนะครับ อาจจะมาเยอะตอนกลางคืนก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็น พรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่คนก็จะเยอะวันพรุ่งนี้นะครับ
เอวัง
ตำรวจก็ขอให้สมใจปรารถนานะแม่นะ แวะทางนี้ก่อนจ้าแวะทางนี้กันก่อนก็ขอเรียนเชิญร่วมกันติดผ้าป่าลอยฟ้าสามัคคีเรียนเชิญทางนี้เอามาเร็วหันหน้าหันหลังแวะซ้ายแวะขวาติดผ้าป่ากันก่อน หรือจะจับจองเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองมาลิมาราบุภามาลัยจับจองเป็นเจ้าของผ้าไตรจีวรก็ขอเรียนเชิญทางด้านนี้หรือจะจับจองเป็นเจ้าของผ้าสบงส่งน้ำ เรียนเชิญเจ้าค่ะเรียนเชิญมาร่วมกันติดผ้าป่าลอยฟ้าสามัคคีกันก่อน
เราก็มาเดินดู
ฟ้า นะจุดที่สองเป็นกองอำนวยการในการแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์
เราไม่ได้มางานอย่างนี้นานมากแล้วนะครับ
นะ และก็จะไปถวายสังฆทานผ้าสบงส่งน้ำ
ก็ ขอเดินขอใช้ชีวิตสักหน่อย
นะคงไม่มีตะเกียงให้เติมน้ำมันนะคงไม่เป็นไรนะก็ขอเรียนเชิญ
มาเดินเล่นหน่อย
แม่เจ้าขา แม่แวะทำบุญกันก่อนเรียนเชิญทางนี้คุณหญิงคุณนายคุณนายตำรวจ
มีรำวงย้อนยุคด้วย
นะ เรียนเชิญเจ้าค่ะเอามาแล้วหนุ่มน้อยหน้ามนต์ติดแบงค์อะไรลูก
ว่าสวยงาม บรรยากาศ
นะอธิษฐานให้ดีขอให้ถูกรางวัล
สวยมาก มาแล้ว
บุญติดพระป่าลอยฟ้าร่วมด้วยช่วยกันนะก็ขอเรียนเชิญท่านนักบุญที่ได้เดินทางมาถึงในเขตสถานลานบุญแล้วนะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมทำบุญติดพระป่าลอยฟ้ากันก่อนนะจะได้ช่วยกันมีซ่อมแซมถาวรวัตถุที่ได้ชำรุดและทรุดโทรมลงไปนะก็ขอเรียนเชิญเจ้าข้าลูกหญิงลูกชายคุณนายตำรวจนะมาถึงแล้วมาร่วมด้วยช่วยกันต่อร่วมด้วยช่วยกันติดร่วมด้วยช่วยกันทำนี่พระป่าลอยฟ้าสามัคคีก็ขอเรียนเชิญนะแม่นะ
ขอป่ามันนะส้มตำมีปลาไอ้กุ้ง
ครับแล้วก็เดิน ทำบุญเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะกลับบ้านกัน
นี่อย่างวะ
ครับผม
ปูปลา
เงาๆ
บ่ท่านอันหนังทั้งพุ่นก็มีจอหนึ่ง
ดีเลยหนังอันนี้
มีอันนั้นก็อยู่ข้างเมนตัว
นี่หนังฤาษี
เออ
มีผีด้วยเด้ออันนั้นนางมันลงพันละลายลูกกาตัวเด้อสาธุค่ะ
เดินทางปลอดภัย
โอเคตอนนี้เราก็ อยู่วัดตะเคอนะครับส่งแม่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ จะกลับหอเลยนะครับโอเคให้เจอกัน นี่ก็เป็น 4:21 น.นะครับเราก็ถึงหอแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะขนของเข้าห้องนะครับ แล้วก็ไปเคลียร์อะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่า อาบน้ำอาบท่าด้วยแล้วก็ ต้องอาบน้ำสวดมนต์เพราะว่าดึกแล้วได้เวลาสวดมนต์แล้วเลยยังไม่ได้สวดมนต์เลยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันในห้องไม่รู้ว่าพี่เขาหลับหรือยัง ถ้าเขาหลับแล้วเราอาจจะ เสียงดังไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากครับได้ไปทำบุญแล้วก็ถือว่าไปเที่ยวไปในตัวแล้วก็ได้พา บรรดา แม่ไม่สิ ก็แม่ชีที่อยู่วัดกับแม่นะครับแม่ผมเป็นแม่ชีเนาะก็ได้ไปทำบุญด้วย ก็เหมือนได้เพื่อนขับรถไปในตัวนะครับเพราะว่าถ้าไปคนเดียวนี่ผมหลับในแน่นอน ครับก็ วันนี้ถือเป็นวันที่ดีนะครับได้ไปไหว้พระปิดทองหลวงพ่อเปิดโลกนะครับ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งโชคดีเข้ามานะครับ ไปเดี๋ยวเราเก็บของเข้าห้องกันเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อครับ ตอนนี้เราก็ เข้าห้องแล้วนะครับเก็บของเก็บอะไรแล้วก็เดี๋ยวเตรียมอาบน้ำนะครับ เตรียมอาบน้ำ สวดมนต์ ครับผม ก็ นี่เราก็ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว จะไป สวดมนต์เพราะเราจะไม่ได้ถ่ายตอนสวดเนาะเพราะว่าเราชาร์จโทรศัพท์ไว้ข้างนอกห้องนะครับก็เดี๋ยวสวดมนต์เสร็จทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะมารวมคลิปแล้วก็ อัปเดตเอาไว้ดูนะครับ โอเคแล้วก็ อาจจะ แล้วก็อาจจะทำก็แก๊กนิดหน่อยแล้วก็นอนนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ถือว่า ได้กลับ บ้านตัวเองเนาะเพราะว่าเป็นคนนครนายกก็ถือว่า เมื่อก่อนก็เติบโตมากับวัดนี้ก็ถือว่าได้ไปกราบ ครูบาอาจารย์เนาะไปกราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเรามาตั้งแต่เด็ก ไปกราบขอพรท่านให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ แล้วก็พอวันนี้กลับมาก็ได้มากราบท่าน เจ้าวาดวัดตะคอนะครับท่านก็ตอนนี้ท่านก็ช่วยเหลืออยู่ ช่วยเหลือด้านการเงินอยู่นะครับ ก็ไปกราบ ท่านเนาะท่านก็ ตอนที่ลำบากท่านก็ให้ข้าวให้น้ำมา ให้ไข่มาให้ของกินมานะครับช่วยเหลือแม่ลูกมาตลอด ก็นี่คือเหตุผลที่อยาก ฟื้นให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าคนที่ช่วยเราก็ใช่ว่าเขาจะมีตลอดนะครับเขาก็ลำบากเหมือนกัน คืออยากหาตัวเองให้เจอ แล้ว อยากรู้ว่าตัวเองถนัดอะไรอยากรู้ตัวเองรักอะไรแล้วก็ทำในสิ่งนั้นแล้วก็ทำให้มันเป็นเงินออกมา ให้มันเลี้ยงดูตัวเราได้เป็นรายได้อีกหนึ่งทาง นะครับแล้วก็ คืออยากดีขึ้นกว่านี้แล้วก็อยากสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรง คือ มันล้มมานานแล้วเนาะ คือ ก็คิดซะว่าล้มละลายแล้วล้มไปแล้วตอนเนี้ยคือเราต้องลุกใหม่แล้ว ต้องเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่อยากทำให้คนอื่นเขาเสียเวลาเนาะไม่อยากเบียดเบียนใคร มันจะได้แบบ มันจะไม่ไปเบียดเบียนใครมันรู้สึกไม่ดีอ่ะถ้าทุกบาททุกสตางค์ถ้าเราหามาได้ด้วยตัวเองอ่ะหรือแบบถูกลอตเตอรี่อะไรเงี้ยมันก็ยังดีกว่าเราต้องแบบว่าไปหยิบยืมคนอื่นหรือไปเบียดเบียนไปแบบ ต้องให้เขาช่วยเหลือเราอะไรเงี้ย มันก็เกรงใจเพราะเราไม่รู้เลยว่า หนทางข้างหน้าเราจะได้ใช้คืนเขาเมื่อไหร่ เราไม่รู้เลยว่า เราจะทำได้ดีแค่ไหนหรือ เราจะลืมตาตื่นขึ้นมาไหมเราก็คือเอาง่ายๆคือเป็นคนไม่ชอบเป็นหนี้ใคร อยากใช้หนี้ทุกๆคนให้เร็วที่สุดใครช่วยเหลือเรามาเราก็ช่วยเหลือเขากลับตอนนี้คือทำได้แค่ พัฒนาตัวเอง ทำได้แค่สวดมนต์ อวยพรคืนเขาไปผมทำได้แค่นี้สิ่งที่ผมทำได้ผมก็ อยากจะทำ เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรแล้วไปในทิศทางไหนได้ที่มันจะทำเงินได้ดี ก็เลย พึ่ง พระพุทธเจ้านี่แหละ ให้มันมีสติให้สมาธิให้มีปัญญา เราจะได้เดิน ไปข้างหน้าได้อย่างมีสตินะครับ โอเคแล้วก็บ่นมาพอสมควรแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปสวดมนต์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้ว มันเกินเวลานะครับ 4 ทุ่มกว่าจะ 5 ทุ่มแล้ว โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม